เห็นแล้วอึ้ง ปุ้มปุ้ยเปิดเมนูอาหารมื้อนึงกินอะไรบ้าง ทำไมผอมไว แฟนๆ ต่างฮือฮาอย่างมากเมื่อทางด้านคุณแม่ลูกหนึ่ง ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา ออกมาอวดหุ่นล่าสุดหลังคลอดลูกชายคนแรกได้ 3 เดือน พบว่าหุ่นของแม่กลับมาเป๊ะปังไวมาก LS หน้าท้องแบนราบจนตะลึง อย่างล่าสุดแม่ได้โพสต์ภาพจานข้าวของตัวเองผ่านสตอรี่อินสตาแกรมในจานข้าวของแม่มีข้าวน้อยมากๆ ระบุข้อความไว้ว่า คนทักมาเยอะมากว่าทำไมผอมไว เดี๋ยวจะให้ดูว่า 1 วันปุ้ยกินอะไรยังไงบ้าง ต่อมาก็ได้โพสต์ภาพจานข้าวจานเดิมเพิ่มเติมไก่ 1 ชิ้น พร้อมบอกว่านี่คือข้าวเช้ารวมกับข้าวกลางวัน ข้าวประมาณ 2 คำที่เหลือเน้นกับข้าว กับข้าวมื้อนี้คือไก่ 1 ชิ้น ใช่ค่ะ เหมือนไหว้เจ้าที่ ต่อมาโพสต์ต่อว่าสรุปตัดใจไม่กินข้าวเลยเพิ่มไก่อีก 1 ชิ้น แน่นอนค่ะว่าหลังจากที่โพสต์นี้ลงสื่อไป ต่างมีคนไดเรกหาแม่ปุ้มปุ้ยว่าอิ่มไหมเนี่ย งานนี้แม่ปุ้ยบอกว่าอิ่มไหมมันไม่อิ่มหรอกค่ะ มันไม่มีคำว่าอิ่มในพจนานุกรมของความผอม มีแต่คำว่าอดทน และก็กินเพื่ออยู่รอด กินเพื่อประทังชีวิตไปวันๆค่ะ